สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู่คู่สู่คนพี่น้องครับผม เอาพี่น้อง โอ้ เวทีเพชรลำเพลินยิ่งใหญ่อลังการคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับผม ฉากไฟแสงสีเสียงตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วพี่น้องนะครับผม ก็จะเหลือบางส่วนเด้อพี่น้อง ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนะครับ อาจารย์ดนตรีกับคนเชียงเสียง เอ้า อาเจนสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับผม
สวัสดีครับ ช่องพ่อเอกตุ้ย
ครับผมพี่น้อง พ้อกันคือกบคือเก่า แม่นครับ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปพี่น้องนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันพี่น้องครับ อาจารย์นักดนตรีอยู่ข้างเทิงนะครับ ครับ โอ้ มี คันสิบ่ซอยกะสิจั่งใดอยู่เนาะเย้เนาะ <laughs> กะสิได้ซอยตั๊ว
สิจั่งใดล่ะ
เอาพี่น้องซอยเย้ก่อน <laughs> โอ้ย เนาะ พี่เนยพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานพี่ครูมี่นะครับผม เพิ่นกำลังซอยกันอยู่พี่น้องนะครับ ตอนนี้พี่ครูกำลังแยกชุดพี่น้อง โอ้ ชุดโชว์ พี่ครูสวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ ให้งาน
สวัสดีครับผม ตัวสีบ่ได้มาจับมาบายซอยเพิ่นเด้อพี่น้อง มีแต่อันโจมลงซอยเพิ่นซื่อๆนะครับ แต่ว่าบ่ได้มาแยกซอยเพิ่นพี่น้อง ทางพี่โม
อันนี้ช่องไหน
ช่องคลอด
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 โอ้
ช่องโตนพรัตน์ ช่องฤาษีโตย คุณนิดกับน้องฟ้ากำลังแยกชุดพี่น้อง โอ้ มีแต่ชุดงามๆ ชุดผู้หญิง ชุดพ่อชายพี่น้องครับ แม่นแอดมินเฮาบ่นะพี่น้อง โอ้ พี่โม เสียงหยังกันอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้ บ่แม่นฤาษี
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ฤาษีค่ะ อีกคนนึง ฤาษีอีกคนนึง แม่นครับ ใช้ผู้ยัง เป็นไงครับเย้ย สบายดี อธิบายเอาให้ฟังหน่อยคือ โอ้ย ส่งใหม่ๆ สอยแหลมพี่น้องครับ แต่เช้าฮอดแลง แอดมินโม เพราะว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ แม่นบ่นี่ <laughs> แล้วเธอตั้งห้านพี่น้องครับ เอากำลังใจให้ทีมงานเพชรลำเพลินเฮาเด้อพี่น้องครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ เสียงดีเข้าใจ
คิม <laughs> เฮ็ดหยังน่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย ซ้อมใหญ่ติละ แม่น ป้า เบิ่งพี่น้อง สุดโชว์เฮา ยิ่งใหญ่อลังการ เพชรลำเพลินปี 4 จะเป็นโชว์ต่างๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อุบไว้ก่อนนะครับผม นี่พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลกับยายจิก ยายจิก หันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งแน่ยาย ป๊าด ไปขึ้นสวรรค์เจ้าแต่ยาย
ก็สิเก่งครับ
โอ้ย ให้ข่อยถามเนี่ย เจ้าใส่แป้งเบอร์ไหน
พี่เปิ้ลบอกไป แป้งเบอร์ไหนบอกไปสิ เบอร์ 1
นี่ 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 เข้ากับสีผิวมากเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอุปกรณ์บ่พี่น้อง อุปกรณ์ในการโชว์พี่น้องครับ แต่อุบไว้ก่อนเนาะว่าโชว์หยังแม่นบ่นี่ ไป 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 พากันกินข้าวกินน้ำไป พากันกินข้าวกินน้ำไปนี่ยาย เรียบร้อยแล้ว เพิ่นพากันไปเอาชุด แล้วก็มาเฮ็ดชุดพี่น้องนะครับ ซุมพี่ติ๊ก แล้วก็พี่เปิ้ลพี่น้องครับ ซอยเก็บซอยบายกันไปพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นกะศิลปินน้อยพี่น้อง นางเอกน้อยเฮา มีแต่ผู้จบผู้งามพี่น้องครับ จ้าเอ๋ พากันเฮ็ดหยังอีหล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพระเอกโตยสี
สวัสดีค่ะ
พี่โตเขาถามอยู่นะว่าทำไมไม่เอาพระเอกในวงมาเล่นตลก ก็เลยว่าเป็นพี่โต
พี่โตสามารถเล่นได้นะคะ
เหรอ
เพราะว่าปกติหน้าพี่โตก็ตลก
จ้า พี่น้องจากท่าน
กับตลกเหรอ
โอ้ยเนาะ
218 ท่านค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ช่องครับผม แม่นครับผม เป็นหยังกะตลกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ขอบพระคุณนางเอกน้อยเราด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกสาวของตุ้ยศรีพี่น้อง น้องอาอายนะครับ
โอ้
ป๊าด ใช่ขี้ดังเลยนะลูก ป๊าด ขี้ดังจังไหน มันคือจังกับหน่วยบักตุ่มเด้อ
เลย
อะไร
โต้ดูใครสวยสุด
อีหยังก็
ตอบดีๆ ใครสวยสุด
บ่สวยจากคนพี่น้อง นี่ นี่ ฉันนี่
โอ้
สวยกว่าหมู่ งามสุคนพี่น้องนะครับผม ศิลปินน้อยเฮา พระเอกน้อยเฮาพี่น้อง น้องปืน สวัสดีครับ กำลังเฮ็ดหยัง สวัสดีจ้าจัง กำลังตัดหยังนี่ครับ
เสร็จแล้ว 2 ชั่วโมงครึ่ง
ได้ยินที่อ้ายถามพอดี กำลังตัดอีหยัง โอ้ บาว ตัดบาวพี่น้อง โอ้ หนึ่งในโชว์ แล้วอู้ไปก่อน อีกท่านหนึ่งพี่น้อง ศิลปินน้อย นางเอกน้อยเฮาพี่น้อง แม่ดวงดาว
ตัดบาว
โอ้ เอาไปติดแปะ
ติดแปะ
ให้มันเหลี่ยมๆ
เดี๋ยวไปวัดช่องใหญ่
โอ้
ช่องใหญ่ตามหานางเอก
บ่ ครับ พระเอกตัวสวยกว่าหมู่ครับ สวัสดีครับพี่โลโก้ ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
สาม
ตัวคลิป เออ ตัวสี่ สองสามมื้อมานี่บ่ค่อยได้อัพคลิปเลย
ข้อยเมื่อย ข้อยบ่ได้ค่อยได้ถ่าย
ข้อยเคลียร์แชท ข้อมูลแชทที่มันบ่จำเป็นแล้ว เออ บ่ได้เคลียร์เป็นมื้อสองมื้อ ป๊าด มันก็โดนแท้วะ
โดน ช่วงสิอัปเดต
เออ บ่ได้ล้างจักเทื่อแหม
แม่น
ก็เลย บ่เว้นนี่ใครอยู่ไลฟ์สดอยู่ บ่เว้นนี่
เอ้า สะสมเก็บมันก็หลาย ความจำ
บัดทีนี้เหรียญในอัน YouTube Studio จาก 42 เหลือ 36 มันเป็นย้อนหยังเหรอ
เฮาบ่ถ่ายคลิปเนาะ
เหรอ
บ่ต่อเนื่องก็ลบ
ติ ป๊าด บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว ต้องถ่ายตลอด โซเชียลไลฟ์จากมื้อละสองคลิปจังซี่ติ
แม่น
เนาะ
ให้มันต่อเนื่อง
โอ้ย ตายตาย เอา ขอบพระคุณหลายๆ ครับ อ้าย กำลังใจ กำลังเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดง่วงง่วง
ตัดอันนี้เด้
เซาเมียอยู่
เซาเมียค่อย
<laughs> พระเอกไอ้พี่น้อง พระเอกน้องหล่าในฤดูกาลนี้พี่น้อง นั่งพักเซาเมีย ห้วย แม่นหยังล่ะเนาะนี่เนาะ
บัลลังก์
โอ้ บัลลังก์ ครับ มีสง่าราศีมากเลยพี่น้อง อีกผู้หนึ่ง ผู้ใดล่ะพี่น้อง พระเอกน้อยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเฟส
สวัสดี
กินข้าวไปบักละ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังตัด
ตัดอันนี้อยู่
ตัดวาล์ว อันนั้นมันซักวาล์ว อันเดียวกันเหรอวะ <laughs> เอาสู้ๆ กำลังใจเด้อบักละ
ขอบคุณครับ
ครับผม นางเอกฟิล์ม สวัสดีอีกรอบครับ
ในการนั่งเหยียดขานะคะ
<laughs> พี่ครูนุ่นแต๊ด
ปวดขา สวัสดีค่ะ
พากันเฮ็ด
ใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหลาน
ถ่ายคลิปบ่
แม่นครับ ถ่ายคลิป พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเฮ็ด
โตย ขอบคุณพระเอกโตยค่ะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
พระเอกโตยมาไล่หมื่นเด้อ
โอ้ สาธุ สมพรปากเด้อนางเอกเอ้ย พอได้ส่งอันค่าปุ๋ยค่าอยู่ค่ายายทั้งบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ย ขอบพระคุณคำอวยพรจากนางเอกฟิล์มเด้อนะครับผม เฮ็ด พวกเจ้าพากันเฮ็ดมาจากมื้อแล้ว ตั้งแต่ข่อยซ้อมข่อยบ่ทันได้มาบายซอยเด้อ
มันหลายแนว
อันนี้คือเฮ็ด อันนี้เป็นพร็อพ
พร็อพในการแสดง
โอ้ ในโชว์ใดนี่ หรือว่าอุบไว้ก่อน
โชว์อุบไว้ก่อนค่ะพี่น้องเฮาเห็นแต่ว่าเฮาจะบ่บอกว่าในโชว์ใดโชว์ใด
โอ้ อ๋อ
น้องต้องรอลุ้นเอานะคะพี่น้อง
ครับ
ใครที่สามารถมาได้ให้มานะคะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นพี่น้องครับ
หน้างานกับเบิ่งในบัตรเบิ่งในกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะพี่น้อง
ใช่แล้ว
ใครที่อยู่ไกล
ขออนุญาตเด้อนะครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาได้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไปอันนี้อยู่ อันเพิ่นเฮ็ดมาได้หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้อง นางเอกฟิล์ม
หลายมื้อเถอะ
ครับ
ก็เท่าได้อาทิตย์นะ
พูดแล้ว เห็นเพิ่นนั่งเฮ็ดยามตัวสีซ้อมแล้ว เพิ่นพากันมาเฮ็ดต่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวสีอาบน้ำแล้วก็นอนนะครับผม เอาเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้ทีมงานเฮาเด้อพี่น้องนะครับผม นางเอกฟิล์มแล้วก็
งานแฮนด์เมดล้วนๆนะพี่น้องค่ะ
พี่นุ่น แม่นครับ เฮาประดิษฐ์มือเองเลยเด้อพี่น้อง โรงงานนรกพะนะ อุ้ย เหลี่ยมยุบยุบยับยับ ว่าปีหน้าหาเทียลำเลียงสังทองมาป่านี่เอาไปเล่นเป็นกระบองได้เด้เนาะ
คันว่าห่างก่อน
คันว่าห่างก่อน งาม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  นี่ละงานฝีมือเนาะ ฮะ
เบิ่งผู้เฮ็ด
ผู้เฮ็ด เออ
เดี๋ยวคือฤดูกาลมันควรสิหาก่อน
เบิ่ง
การว่าคือได้มาติดใหม่
เบิ่งผู้เฮ็ดพะนะพี่น้อง งามบ่พะนะ งามครับพี่น้อง งามงาม นางเอกฟิล์มครับ
งาม ลองเบิ่งเซาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ให้มันจบให้ดี
เอาขอบพระคุณหลายๆ เด้อ นางเอกฟิล์มกับพี่นุ่นนะครับผม กำลังใจเด้อ ได้ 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 ไปเอาเลยเด้อ เดี๋ยวจ่ายให้ อีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้
อีหลีวะ
อีหลี
เอาก็ดีแท้
เพราะว่าพวกข่อยบ่ได้มาเฮ็ดอันซอยพวกเจ้าจักเทื่อ เออ แต่ว่าเรียกแต่พวกเจ้าสองคนเด้อ เจ้าอย่าปากเด้อ พุ่นน่ะ ยังอีกตาเป็นหาบอยู่พุ่นนะ <laughs> ครับผม เดี๋ยวรอเด้อ เดี๋ยวข่อยโอนเงินให้พ่อปวง
สวัสดีค่ะ น้องเนิร์ดเนเน่
พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ตัวสีก็ขอลงลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม คำเว้าใดกิริยามารยาทใดที่บ่งบอกไปนะครับผม บ่ดีต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่เด้อนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรลำเพลินเฮาเด้อ <laughs> แม่แม่สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ เป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้ลูกให้เต้า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ งานวันที่ 9 นะครับผม งานวันที่ 9 มาเบิ่งหมอลำพร้อมได้บุญพร้อมพี่น้องครับผม คลิปนี้ขอลงลาไว้ส่ำนี้ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC หมอลำสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมช่องโตนพรัตน์ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ